สวัสดีป้าศรีเล่าข่าว ช่อง ศรีทนได้นครพนมก็ติดสถานการณ์ข่าวดังข่าวร้อนมาเล่าสู่กันฟัง นะคะ ข่าวนี้ก็ยังคงอยู่ที่บ้านกกอกคดีน้องชมพู่ เมื่อวานได้ออกคลิปไป นายอัจฉริยะจะลงพื้นที่ พอโพสต์ไปกันนั้นพูดออกไปอย่างนั้นแล้ว ทนายรูปหล่อทนายดังๆ ทนายที่ปรึกษาทนายที่จะรับ ช่วยเหลือคดีลุงพลก็จะลงไปบ้านกกอกเหมือนกันนะคะ คดีน้องชมพู่เป็นที่ฮือฮาระดับโลกระดับประเทศนะคะ หลายๆคนให้ความสนใจแม้แต่ทนายเอง นะคะ กดไลค์กดติดตาม เชิญติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะเกาะติดสถานการณ์คดีน้องชมพู่ บ้านกกอกก็ยังคงดุเดือดอยู่นะคะ ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นเฉพาะ คดีที่เกิดจาก ลุงพลทำเองหรือ อ่าประชาชนโซเชียลหรือเจ้าหน้าที่ให้ ความสงสัยในตัวลุงพลเองนะคะ เพราะว่า แกให้ความกับเจ้าหน้าที่ไม่ตรง สักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังมาคดี หลายๆอย่างนะคะ อย่างเช่นบุกรุกป่าไม้สร้างพญานาคหรืออะไรต่างๆไอ้นั่น ก็เป็น คดีความอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ยังมี คดีของ บัญชีโอนเงินของป้าแตน นะคะ เขาก็บอกเขาไม่รู้ไม่รู้ แต่ ก็ ยังไม่ได้ไปปิดบัญชีนะคะ วันอังคารแล้วยังไม่ได้ปิดบัญชีนะคะ ก็ยังโอนได้ แต่ทนายในพื้นที่บอกว่าทำไมต้อง ปิดบัญชี อ้าว ก็ในเมื่อไม่รู้ก็ต้องปิดบัญชีสิคะ เจ้าตัวไม่รู้หรือว่าเงินจะเข้ามาจะได้ใช้จ่ายอย่างสบายใจนะคะ ส่วน Fc ตอนนี้ก็มีการ วุ่นวาย กันยกใหญ่นะคะ ใครโอน ใคร มี ใบเสร็จรับเงินใบเสร็จส่งเงินอะไรต่างๆนะคะ ในเรื่อง ของการโอนช่วยเหลือนะคะ อย่าช่วยเหลือแบบนี้เลยค่ะ มันเป็นทุกข์ มันเป็นบาป ช่วยมาแล้วก็ ไม่มีใครที่จะมารู้หรอกนะคะ เราช่วยเขา เขาไม่ได้รู้ ว่าคุณคือใครที่เป็น เอฟ ซี เขามี เอฟ ซี ตั้งเยอะแยะ หมายถึงลุงพลป้าแตนเขามี เอฟ ซี ที่โอนให้ตั้งเยอะแยะ พอโอนมาแล้วพอมีเรื่องแบบนี้ เขา ก็ไปแจ้งความผู้ที่โพสต์นะคะ ไอ้นี่ไม่ได้ออกตัวไม่ได้แสดงไม่ได้วิเคราะห์อะไรเพียงแต่ ตามข่าวเลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ โซเชียลหรือประชาชนเขาก็มีความคิดนะคะ ไม่ ได้ ว่าจะเป็นเฉพาะทนายหรือใครหรือผู้ที่มีความรู้อย่างเดียวนะคะ แต่ส่วนเรื่องของทนายทั้งสองฝ่ายนะคะ ทนายตอนนี้จะมีสองฝ่ายนะคะ ฝ่ายที่สนับสนุนคือ อ่า เขาเรียกเห็นร่วมด้วย ที่จะช่วย นายชัยพลวิภานี้ค่ะ ช่วยในลักษณะแบบไหนคะ เหมือนกับแบบว่า พูดออกมาปกป้องนะคะ ส่วนอีก หนึ่งทนายก็ บอกว่า ไม่ต้องทำ ไม่ต้องไปหาอะไรประมาณนั้นนะคะ เขามีข้อมูลเรียบร้อยไว้หมดแล้ว อาทิตย์นี้ค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ ทั้งสองทนายแต่คงจะไม่ได้พบกันมั้งคะ เพราะทนาย ทั้งสองฝ่ายจะลงไปนี้ก็ไปเป็นทีมนะคะ ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน เพื่อที่จะไปทำงานของแต่ละฝ่ายแต่ละคน คือทำงานไม่ได้มี ร่วมมือกันนะคะ ไม่ได้ร่วมมือทำงานเพื่อที่ จะมาหาว่า ใครทำอะไรผิดคดีไหนหรือทำไม หาคดี หาพยานไม่ใช่นะคะ ต่างคนก็จะมาหักล้างกันนะคะ ในเรื่องของทนายนะคะ เขาก็จะมาหักล้างกันในเรื่องของ อย่างอื่นว่า ทนายคนไหนจะเก่ง หรือจะบิดเบือนไปได้แค่ไหน โอ้โห สุดยอดนะคะ เห็นพูดพูดกันแล้วเหมือนกับว่า ตอนนี้มันเป็นเรื่องของทนายกับทนายที่จะมาหักล้างกันนะคะ ที่จะมาแก้แค้นนะคะ ดุเดือดดุเดือดนะคะ พอเราฟังแล้วมันก็ เออ มันเหมือนเอาคดีของ น้องชมพู่หรือคดีของลุงพล เอามาเป็นเกมการทำงาน เอามาหักร้าง เอามาเหมือนกับว่า อู้ฉันนี่ต้องเก่ง ฉันต้องลงไป บ้านกกอก ไปสภ.กกตูม ไปจังหวัดมุกดาหาร เพื่อที่จะมาทำสิ่งนี้ แล้วมันไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะคะ จะไม่ขอพูดตรงๆนะคะ ว่าเป็นแบบไหน หลายๆท่าน ก็อาจ อาจจะได้ทราบ อาจจะได้ดูข่าวกันไปแล้วนะคะ ส่วน Fc ช่วงนี้หลายๆคนนะคะ ถอนตัวค่ะ ถอนตัว เพื่อที่จะไม่ช่วยเหลือ แล้วก็เพื่อที่จะไม่ติดตาม และเพื่อที่จะได้ดูว่าทำไม ถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ ส่วน Fc ที่ไม่ดูหน้าดูหลัง แล้วก็ โอนหรือไม่โอนก็ช่างนะคะ ที่ว่าอวยก็ใจเย็นๆก่อนค่ะ ดูข่าวฟังข่าวอย่างมีสตินะคะ วิเคราะห์ได้แต่ว่าวิเคราะห์ในความที่เหมาะสมว่าเป็นไปได้ ถ้านายชัยพลวิภาเขาเป็นคนดี เรา เราไม่ได้รู้จักเขาแล้วเราอย่าไปมองว่าใครเป็นคนดีหรือไม่คนดีนะคะ ขอให้เขาดูแลครอบครัวเขาได้ เขาอยู่อย่างปกติสุข แค่นั้น มันก็น่าจะใช่แล้วนะคะ เขาจะไม่ทำความเดือดร้อนอีกต่อไปให้กับคนอื่นๆได้มาดูข่าวนี้ให้ยื่นยาวยาวนาน ก็โอเคแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเราดูกันไปว่าสองทนายสองฝ่ายเขาลงไปบ้านกกอกแล้วจะไปทำอะไร กัน เชิญติดตามคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ